มาลาพูดเขาถ่ายหูไปเพื่อมาชวนถ่ายหู
นะครับเราก็มาพิชิตน้ำตกขุนกรกันได้แล้วครับวันนี้ <laughs> ไอ้เหี้ยกูเดินมาเป็นกิโลเลย
ถ่าย
ยิ้มหน่อยลูก นี่ค่ะ
ยี่ขาว
ไปลงไปเล่นน้ำ
ถ้าโทรศัพท์กันหนาวไม่ได้ลงนะ กลัวสุดได้ ได้ง่ายสุดโลกนะถ้ากันไม่
โอ้โหขึ้นมานี่ ระยะทางหนึ่งกิโล หนึ่งกิโลเมตรเต็มเต็ม แล้วดูทางนี่โอ้ สุดตีนมาก กูไม่อยากจะบอกว่ามันเหนื่อยขนาดนี้ ต้องมาลองต้องมาลอง <laughs> ต้องมาลอง เฮ้ยในน้ำตกมีปลาด้วยว่ะในน้ำตกแม่งมีปลาด้วยว่ะ เออ โอ้โหมันเป็นอะไรที่สวยงามมากครับ Welcome to เชียงรายครับ
โอ้ มีโทรมีโทรพูดนะ
โอ้
หาแล้ว
สวยงามมาก ยิ้มหน่อยแม่จ๋า
ร้อน โอ้เย็นขนาด โอ้ยละอองน้ำ
เอาละ เดี๋ยวเวลาที่เราจะลงมาเล่นละ
มาลงไปเล่นไหม
ขอตัวเล่นน้ำก่อนโอเคบาย